คลิปนี้เป็นคลิปเกรียนๆจักหน่อยเพื่อน เราแอบมาตัดอีลิทเขา <laughs> เอ้ยอย่า รวยครับตรงนี้ ได้ค่าฝึกฝนเยอะชิบหายตรงนี้ เป็นล้านเลย โดนจับได้โดนกระทืบแน่เลยเนี่ย <laughs> เฮ้ย โอ้ขึ้นเร็วดิ แป๊บเดียวขึ้น1เปอร์2เปอร์ยืนแป๊บเดียวเอง จาก 60% น่ะค่าบรรลุเซียน ขึ้นอย่างไว สบายเลย ลอยอย่างนี้แหละ รับเซียน11แล้วก็หนีแล้วงานนี้ไม่อยู่แล้วตรงนี้เดี๋ยวโดนกระทืบ